ตอนนี้นั่งอยู่ในสวนค่ะ สวยนะ สวนที่บ้านเองค่ะ เต็มไปด้วยดอกไม้สวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋า มาดูดอกไม้สวยๆกันนะคะ เต็มสวนนะคะตอนนี้อากาศกำลังดีค่ะ ดอกไม้เต็มสวนไปหมดเลยค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเอาตรงนี้ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ที่บ้านที่อเมริกาค่ะ Japanese Maple ค่ะ ข้างล่างก็เป็นต้นไม้ไปอีก นี่ต้นฟ็อกซ์ค่ะ ดอกไม้พวกนี้จะปลูกครั้งเดียวค่ะ แล้วเขาจะขึ้นมาทุกๆสปริง ดอกไม้ขึ้นเต็มไปหมดจริงๆ พระยาเสือโคร่งค่ะ หรือที่นี่เขาเรียกว่า Red Bud ต้นนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ ขึ้นเอง เพราะว่าเม็ดเขาหล่นแล้วจะขึ้นเต็มไปหมดแล้วค่ะ เราบางทีเราต้องตัดทิ้ง เพราะมันเยอะเกินไป สีม่วง นี่พืชปลูกคลุมดินค่ะ จะมีดอกขึ้นในช่วงเดือนเมษา ต้นไม้พวกนี้จะปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วเขาจะแตกพันธุ์เยอะแยะมากมาย ทิวลิปสีขาว เสน่ห์แห่งความบริสุทธิ์ ส่วนสีม่วงนี่เป็นดอกไม้ป่า เขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติ ทิวลิปสีชมพูและสีแดงเข้ม สัญลักษณ์แห่งความรัก นี่คือพืชคลุมดิน เขาจะแตกแผ่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก ดอกลายเลยสีชมพูม่วง จะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ ฟ็อกซ์เป็นพืชคลุมดินอีกชนิดหนึ่งที่มีดอกสวยงาม ปลูกง่ายและขยายพันธุ์เร็ว เขาจะขึ้นมาเองทุกๆปี ทิวลิปเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกง่าย เราจะเอาหัวลงดินประมาณเดือนตุลาคม และเขาก็จะเริ่มที่จะแตกใบและออกดอกช่วงเดือนมีนาเมษาข้อดีของการปลูกดอกไม้ฤดูสปริง คือไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าจะมีฝนตกลงมาบ่อยๆ แล้วดอกไม้พวกนี้เขาชอบอากาศหนาว เขาก็จะขึ้นมาเองตามธรรมชาติค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มารับชมดอกไม้ในฤดูสปริงที่อเมริกา และเป็นสวนของเกษราเองค่ะ ดอกไม้พวกนี้ปลูกมากับมือค่ะ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขสดชื่นเหมือนดอกไม้เมืองหนาวพวกนี้นะคะ สวัสดีค่ะ